สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่อย่างมีสติ Life Edit ปรับนิดชีวิตเปลี่ยน เคยไหมครับ ที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันหนักไปหมด งานก็ล้น สุขภาพก็ไม่ค่อยดี ความสัมพันธ์ก็ดูเหมือนจะจืดจาง ทั้งๆที่เราก็พยายามวิ่งให้เร็วที่สุดแล้ว แต่ทำไมเหมือนเรายังอยู่ที่เดิม วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งพักแล้วคุยกันยาวๆครับ ไม่ใช่เรื่องเทคนิคความสำเร็จที่ซับซ้อน หรือต้องรวยร้อยล้านถึงจะทำได้ แต่วันนี้เราจะมาคุยถึงรากฐาน สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ถ้าคุณเริ่มทำวันนี้ พรุ่งนี้เช้าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เราจะแบ่งการคุยวันนี้เป็น 3 ส่วนสำคัญ คือ 1. การนอนและพลังงาน 2. การจัดระเบียบสมอง และ 3. ศิลปะแห่งการปฏิเสธ ถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกๆ แล้วไปเริ่มกันเลยครับ Part 1 The Foundation คืนพลังให้ชีวิตด้วยการนอนและตอนเช้า สิ่งแรกที่ผมอยากชวนคุยคือสิ่งที่เรามักละเลยมากที่สุด นั่นคือการนอนครับ หลายคนมองว่าการนอนน้อยคือสัญลักษณ์ของความขยัน แต่ในทางวิทยาศาสตร์ การนอนน้อยคือการที่คุณกำลังกู้ยืมความสุขในอนาคตมาใช้ หนังสืออย่าง Why We Sleep บอกไว้ชัดเจนครับว่า ถ้าคุณอยากชีวิตดีขึ้น สิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การตื่นตี 5มาวิ่ง แต่คือการนอนให้พอ 7-8 ชั่วโมงอย่างมีคุณภาพ กฎ 10 3 2 1 10 ชั่วโมงก่อนนอน งดคาเฟอีน กาแฟแก้วบ่ายคือศัตรูของการหลับลึก 3 ชั่วโมงก่อนนอน งดทานมื้อหนัก ให้ท้องได้พัก 2 ชั่วโมงก่อนนอน งดทำงาน ให้สมองเลิกตื่นตัว 1 ชั่วโมงก่อนนอน งดจอ blue light ทำลายเมลาโทนิน พอนอนดีแล้ว ชั่วโมงแรกของวันคือตัวกำหนดเกมครับ ถ้าสิ่งแรกที่คุณทำตอนลืมตาคือไถมือถือ คุณกำลังบอกสมองว่า เรื่องของคนอื่นสำคัญกว่าเรื่องของฉัน ลองเปลี่ยนดูไหมครับ 1 ชั่วโมงห้ามจับมือถือ แต่ให้ดื่มน้ำ จัดที่นอนและขยับตัวเล็กน้อย เชื่อผมเถอะครับ แค่ชนะใจตัวเองตอนตื่นนอนได้ วันนั้นทั้งวันคุณจะรู้สึกว่าเป็นผู้คุมเกม Part 2 The Mindset จัดระเบียบสมองด้วยการเขียนและ micro win เมื่อร่างกายพร้อมแล้วมาต่อกันที่สมองครับ ปัญหาของคนยุคนี้ไม่ใช่เราไม่เก่ง แต่คือเราคิดเยอะเกินไป overthinking สมองเราถูกออกแบบมาให้สร้างไอเดียครับ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เก็บไอเดีย การที่คุณพยายามจำทุกอย่างไว้ในหัว มันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดโปรแกรมทิ้งไว้ร้อยหน้าต่าง เครื่องมันจะรวนครับ Brain Dump การเทสมอง ก่อนเริ่มงานหรือก่อนนอนให้หยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่ง เขียนทุกอย่างที่กวนใจออกมาให้หมด ไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องทำ ของที่ต้องซื้อ หรือเรื่องที่กังวล เมื่อมันออกมาอยู่บนกระดาษ สมองคุณจะเบาลงทันที เพราะมันรู้ว่าถูกบันทึกไว้แล้ว The 2 Minute Rule กฎ 2 นาที ถ้าอะไรใน list นั้นทำเสร็จได้ใน 2 นาที เช่น ตอบเมลสั้นๆ ล้างจาน จ่ายบิล ให้ทำทันที สิ่งนี้สร้าง micro win หรือชัยชนะเล็กๆ ครับ พอเราทำสำเร็จหนึ่งอย่าง สารโดพามีนจะหลั่ง เราจะมีแรงไปทำอย่างอื่นต่อ จำไว้นะครับ ชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากความสำเร็จใหญ่ๆ นานๆ ครั้ง แต่เกิดจากความสำเร็จเล็กๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวัน
ถ้าพูดถึงคนที่ยุ่งที่สุดในโลก ชื่อของอีลอน มัสก์น่าจะมาเป็นอันดับต้นๆ ลองจินตนาการดูสิครับ ผู้ชายคนเดียวต้องบริหาร Tesla SpaceX Neuralink และ X หรือ Twitter ไปพร้อมๆกัน คำถามคือเขาทำได้ยังไงโดยที่สมองไม่ระเบิดไปซะก่อน เคล็ดลับของเขาไม่ใช่การทำงานมั่วๆ แต่คือเทคนิคที่เรียกว่า time blocking ขั้นสุดยอดครับ คนทั่วไปอาจจะวางแผนงานเป็นรายวันหรือรายชั่วโมง แต่อีลอน มัสก์วางแผนชีวิตเป็นหน่วยละ 5 นาทีครับ ฟังไม่ผิดครับ 5 นาที เขาจะซอยย่อยเวลาทั้งวันออกเป็นบล็อกเล็กๆ และกำหนดชัดเจนว่า 5 นาทีนี้จะทำอะไร ตอบอีเมล ประชุมวิศวกรรม หรือทานข้าว การทำแบบนี้ทำให้เขามี hyper focus หรือสมาธิขั้นสูงมาก เพราะเขารู้ว่าเวลามีจำกัด และกฎเหล็กคือ ห้าม multitasking บทสรุปหรือ Key Takeaway ผมไม่ได้บอกให้คุณต้องซอยเวลาถี่ยิบแบบมัสนะครับ แต่บทเรียนที่เราได้คือ จงอย่าปล่อยให้เวลาไหล ลองเริ่มจากการแบ่งเวลาเป็นบล็อกชั่วโมงดูก็ได้ครับ 9 โมงถึง 10 โมงเคลียร์เมล 10 โมงถึงเที่ยงทำงานโปรเจกต์ เมื่อคุณบล็อกเวลาไว้ให้งานชิ้นเดียว คุณจะทำมันเสร็จเร็วกว่าที่คุณคิดเสมอครับ
Part 3 The Environment ศิลปะแห่งการปฏิเสธและการตัดสิ่งเกินจำเป็น ส่วนสุดท้ายและผมคิดว่าสำคัญที่สุดในยุคนี้คือการตัดออกครับ เราถูกสอนให้เพิ่มเสมอ เพิ่มเพื่อน เพิ่มงาน เพิ่มเงิน เพิ่มเสื้อผ้า แต่ชีวิตที่ดีขึ้นมักเกิดจากการลดครับ ลดสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อให้เหลือพื้นที่สำหรับสิ่งที่ใช่จริง ๆ
เรื่องนี้เป็นตำนานของปี 1997 ครับ ปีที่สตีฟ จ็อบส์ถูกเชิญกลับมากู้วิกฤต Apple ที่กำลังจะเจ๊ง ตอนนั้น Apple มีผลิตภัณฑ์เป็นร้อยตัวเลยครับ มีทั้งพรินเตอร์ กล้องถ่ายรูป คอมพิวเตอร์ 10 กว่ารุ่น พนักงานทุกคนทำงานหนักมาก แต่บริษัทขาดทุนยับเยิน สิ่งที่สตีฟ จ็อบส์ทำไม่ใช่การจ้างคนเพิ่ม หรืออัดงบโฆษณาครับ แต่เขาเดินไปที่กระดานไวท์บอร์ด แล้วลบชื่อผลิตภัณฑ์ทิ้งเกือบหมด เขาวาดตาราง 4 ช่องหรือ2คูณ2 grid ขึ้นมา แกนตั้งคือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะกับพกพา แกนนอนคือผู้ใช้ทั่วไปกับมืออาชีพ เขาบอกพนักงานว่า เราจะทำของแค่ 4 อย่างนี้ แต่เราจะทำมันให้โคตรเจ๋งจนโลกต้องตะลึง และนั่นคือจุดกำเนิดของ iMac และการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกธุรกิจ จ็อบส์เคยพูดประโยคที่กระแทกใจมากครับว่า "People think focus means saying yes to the thing you've got to focus on, but that's not what it means at all. It means saying no to the hundred other good ideas." คนคิดว่าการโฟกัสคือการตอบตกลงกับสิ่งที่จะทำ แต่จริงๆ แล้วมันคือการกล้าปฏิเสธไอเดียดีๆ อีกเป็นร้อยอย่างต่างหาก บทสรุปหรือ Key Takeaway ชีวิตเราก็เหมือน Apple ยุคก่อนปี 97 แหละครับ เราแบกอะไรไว้เยอะเกินไปหรือเปล่า ลองกลับไปวาดตาราง 4 ช่องของคุณดูครับ ตัดสิ่งที่แค่พอใช้ได้ทิ้งไป ให้เหลือแต่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ แล้วชีวิตคุณจะเบาและพุ่งทะยานเหมือน Apple ครับ
Digital Declutter การล้างบ้านดิจิตอล ปิด Notification ทั้งหมดที่ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย เชื่อผมเถอะครับ โลกไม่แตกถ้าคุณตอบไลน์ช้าไป1ชั่วโมง Unfollow Page หรือคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง Learn to say no Warren Buffett เคยกล่าวไว้ว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ คือคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ จะปฏิเสธแทบทุกอย่าง ก่อนจะรับปากใคร ถามตัวเองว่า ถ้าต้องทำสิ่งนี้พรุ่งนี้เลย ฉันจะยังอยากทำไหม ถ้าคำตอบคือไม่อยากให้ปฏิเสธไปครับ การปฏิเสธคือการที่คุณเคารพเวลาของตัวเอง บทสรุป คุยกันมาถึงตรงนี้ ผมไม่ได้คาดหวังให้คุณผู้ฟังกลับไปทำทุกข้อพร้อมกันนะครับ ความลับของการเปลี่ยนชีวิตคือการเลือกทำแค่หนึ่งอย่าง แต่ทำมันอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเริ่มแค่คืนนี้จะวางมือถือเร็วขึ้นกว่าเดิม1ชั่วโมง หรือพรุ่งนี้เช้าจะเขียน brain dump ก่อนทำงาน ชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้รออยู่ที่เส้นชัยครับ แต่มันเกิดขึ้นในกระบวนการที่คุณเริ่มรักและดูแลตัวเองในทุกๆวัน ขอบคุณที่อนุญาตให้ตัวเองได้รับฟังสิ่งดีๆ ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้อยู่อย่างมีสติขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ชีวิตดีขึ้นได้แค่เริ่มปรับที่ใจและวินัยเล็กๆ สวัสดีครับ